ว่ายน้ำในกีฬาโอลิมปิกระดับเยาวชนที่เมืองหนานจิงมีนักว่ายน้ำทั่วโลกประมาณ 400 คน นักกีฬาไทยผ่านการคัดเลือกเข้ามาร่วมชิงชัย 4 คนจำนวน 10 รายการทำได้ 1 เหรียญเงินจากจีน่าสริสาสุวรรณเชษฐ์ประเภทฟรีสไตล์ 400 เมตรหญิงทำเวลาเป็นสถิติใหม่ของประเทศไทย 4 นาที 11.23 วินาที ส่วนอีก 3 คนเพียงขวัญปวโพตโก สุภกิจพนานุรัตน์และธนกิจกิติยะไม่ได้เหรียญรางวัล ทางด้านผู้ฝึกสอนศักดิ์ชัยสุริยวงศ์บอกว่าความสำเร็จของจีน่าครั้งนี้เนื่องจากพ่อแม่ได้ส่งน้องจีน่าไปเรียนหนังสือและฝึกซ้อมว่ายน้ำในต่างประเทศกับโค้ชชาวออสเตรเลียดังนั้นหลายฝ่ายต้องร่วมมือกันสนับสนุนนักกีฬาไทย
คือ การพัฒนามันต้องหลายอย่างครับผมต้องทั้ง ภาครัฐภาคส่วนทุกส่วนต้องช่วยกันอ่ะมันไม่ใช่ง่ายครับเพราะว่า มันต้องทุ่มเทกันจริงๆแล้วก็เสียสละมากๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับมาถึงตรงจุดนี้ได้ก็ โอเคนะครับเดี๋ยว <laughs> ต้องลองกลับไปช่วยๆกันนะครับเราคงไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับครับผม
หลังจากนี้สริสาวัย 17 ปีเตรียมตัวไปแข่งเอเชียนเกมส์ที่ประเทศเกาหลีใต้และจะกลับไปฝึกซ้อมว่ายน้ำกับโค้ชดินโบซานและเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่เซนต์ปีเตอร์ลูเทรานคอลเลจในประเทศออสเตรเลีย
ก็ยังไปเรียนต่อออสเตรเลียก็คือ ปีนี้เยีย11ก็คือเหลือปีนี้ครึ่งปีแล้วก็ปีหน้าจะจบม.6 แล้วก็คือ จะเรียนต่อ2ปีแล้วก็ ต่อออสเตรเลีย2ปีแล้วก็ส่วนเรื่องมหาลัยก็คือดูก่อนแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่น่ากลับมาเรียนที่ไทยน่าจะต่อออสเตรเลียไม่ก็อยากไปเรียนขอทุนต่ออเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนความหวังในกีฬาเอเชียนเกมส์ที่เมืองอินชอนในเดือนหน้านี้จีน่าตั้งเป้าขอเข้าชิงเหรียญในประเภทระยะยาวฟรีสไตล์ 400 เมตรและฟรีสไตล์ 800 เมตร ทีมข่าวกีฬารายงาน